สวัสดีครับ กับช่างแป๊กอีกแล้วนะครับ อิสานพัฒนาชาแนลครับ ก็ มาดู ว่า เดือนสองเดือนแล้วน้ำมันลดนะครับ น้ำน้ำน้ำในบ่อมันมันก็ลดนะครับ ลดลดมาก บ่อหอยขมนี่ ถ้าหน้าแล้งนี่ น้ำน้ำจะลดเร็ว อันนี้ก็ปล่อยไว้สองสองสามเดือนแล้วนะครับ ยังไม่เคย ยังไม่เคยถ่ายน้ำทิ้งเลยนะครับ น้ำยังใสอยู่เหมือนเดิม มีแต่เอาน้ำเพิ่ม วันนี้ก็อันบ่อนี้น้ำน้ำลดนะครับ ก็เลย เอาน้ำใส่หน่อย ก็วิธีเอาน้ำใส่ก็เปิดน้ำประมาณนี้นะฮะ เปิดน้ำประมาณนี้ แต่ก็เอาเอาใบผักตบนี่แหละ ลอง ว่า ไม่ให้น้ำมันมันลงมันลงกลาง กลางบ่อ หรือไม่ให้น้ำมันแรงลงไปถึงพื้นบ่อนะครับ ดินมันจะดินเป็นโคลนจะขุ่นนะฮะ ก็ประมาณนี้ เอาใส่ผักตบหน่อย เอาเอาปลายท่อนี้ น้ำนี่ เอาใส่ผักผักตบ เอาใบผักตบรอง มันก็มีอยู่แล้วนะ มันก็เป็น เป็นรองๆอยู่แล้ว ใบผักตบรองกับไอ้ กับข้างบ่อ มันจะดัน ดันน้ำ ได้ดีนะครับ ไม่ให้ น้ำไหลแรงลงไปถึงข้างล่าง ซึ่งจะทำให้น้ำขุ่น แล้วก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะ ไหลไปเรื่อยๆ พวก ปลาเล็กปลาน้อยก็สดชื่นนะฮะ ได้น้ำใหม่ อันนี้ก็เปิดเปิดน้ำแรงอยู่นะครับ แต่ว่า มีใบผักตบรอง ก็อีกสี่ห้าบ่อก็ น้ำลดเหมือนกัน น้ำลด แต่ก็จับอยู่ข้างล่างฮะ ก็มีหอยอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็ลด พวกนี้ก็ น้ำก็ลดแต่ว่าก็ดี ไม่ลดมาก โอ้โห ใช่ลูกหอยขมหรือเปล่า หรือหอยคัน โอ้ หอยคันมาจากไหนเนี่ย อันนี้ เป็นหอย เป็นหอยคันนะครับ ตัวยาวๆแหลมๆนี่ เป็นหอยคัน โอ้โห มันมาจากไหนครับ ขยายพันธุ์เร็วเหลือเกิน หอยคันนะแบบนี้เอาทิ้ง ลูกหอยขมก็มีนะครับ นี่ ลูกหอยขมนี่ มาแล้ว ก็ ให้ดูวิธี เอาน้ำ เพิ่มลงในบ่อนะครับ ก็ ทำอย่างนี้แหละครับเอาน้ำลงในบ่อ ก็เอาใบผักตบรองอย่างนี้นะฮะ เปิดน้ำก็ไม่ไม่ไม่ใช่เบานะครับน้ำแรงอยู่นะครับแต่ว่า มันมีใบผักตบรองอยู่มันก็เลย เหมือนไม่แรงนะครับ ก็ใช้วิธีนี้วิธีนี้นะครับเพิ่มน้ำในบ่อครับน้ำจะได้ไม่ขุ่นนะครับก็ขอสวัสดีครับ